ATIME Online Music Style You
Music Style You
สวัสดีครับพวกเรา
Lomosonic
ผมบอยครับนักร้องนำครับ
ครับผมป้อมครับเล่นกีตาร์
ออโต้ครับมือกลองครับ
ครับเปติครับมือกีตาร์ครับ
ก็วันนี้เรามากับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราครับผมมีเป็นเพลงที่มีชื่อว่าเพราะความรักมันไม่เลือกเวลาเกิด
อ่ะ
อ่าหลังจากที่เปรยกันมา
ประมาณสามเดือน
เนิ่นนานเหลือเกิน
สามเดือนสี่เดือน <laughs> วันนี้ได้ได้ได้ฟังกันแล้วครับผมก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ค่อนข้างรักในงานงานงานชิ้นนี้มากๆ ทั้งตั้งแต่งานเขียนไปจนถึงงานมิวสิกวิดีโอรวมถึงใน part ของดนตรีครับ ก็เพราะความรักมันไม่เลือกเวลาเกิดเป็นเป็นอีกหนึ่งธรรมชาติของของความรักที่เราพยายามสังเกตมันคือ สมมุติว่าคนสองคนมาเจอกันเนี่ยครับไม่ว่าจะสถานการณ์ปกติที่ทำงานหรือว่าหรือว่าในสมรภูมิรบในที่ที่ไม่ควรจะเจอกันมากที่สุดสุดท้ายแล้วมันอาจจะเกิดความรู้สึกหนึ่งที่มีต่อกันคือความรักเราก็รู้สึกว่าหยิบหยิบความรู้สึกตรงเนี้ยมาเขียนสุดท้ายแล้วเราอาจจะรักคนที่เราไม่สามารถรักเขามากที่สุด ไม่สมควรรักเขามากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันบังคับไม่ได้อยู่ดี
อืม
ครับผมก็ใน part ของดนตรีฮะ
ในภาคของดนตรีครับดนตรีรอบนี้เราก็เรียบเรียงเพลงนี้ให้เป็นแนวป๊อปร็อกครับ
ครับ
ก็แค่เป็นป๊อปร็อกอะครับ
ครับได้ครับ
แล้วก็มีท่อนโซโล่ที่เอ่อที่แตกต่างจากที่เราเคยทำมาลดความดุดันลงแล้วก็ทำให้มันได้บรรยากาศฟุ้งๆฝันๆมากขึ้นได้รับอิทธิพลจากแนวดนตรีแบบในยุคก่อนๆอะไรอย่างนี้
อีริค แคลปตันสไตล์
มีเปียโน
ทำให้รู้สึกเซ็กซี่เวลาฟังอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าคน
เปียโนเพิ่มความป๊อปร็อกเข้าไป
คนอาจจะอ่าตั้งคำถามว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้าหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะอาจจะคิดว่าวงดนตรีวงหนึ่งที่แบบว่าล็อกจ๋าๆเลยเนี่ยอาจจะกลัวการตอบคำถามว่าพี่ครับผมทำเพลงช้าครับ
ช้าครับ
ผมทำเพลงช้าแนวป๊อปร็อกครับ
ผมไม่กลัวนะผมทำเพลงช้าครับ
ช้าครับ
เพลงนี้เป็นเพลงช้าครับพี่ครับ <laughs> ยังไงพวกเราฝากเพลงเพลงนี้กับกับแฟนเพลงหลายๆคน เพราะว่าหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ตามหามันเหมือนเราบอกในทุกๆครั้งที่มีอัลบั้มออกมาคือมันเป็นจิ๊กซอว์
ครับ
ภาพใหญ่ภาพนี้จะเป็นยังไง direction ทิศทางของอัลบั้มนี้จะเป็นยังไงที่สำคัญคือวงดนตรีวงนี้ยังยังออกแบบมาเพื่อการแสดงสดครับผมก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ที่น่าจะไปเปิดอีกมิติหนึ่งในในการแสดงสด
ครับ
เพราะว่าประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะเลิกเล่นเพลงบางเพลงเพื่อที่จะเล่นเพลงเพลงนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันตามคอนเสิร์ตครับผมสำหรับรหัสดาวน์โหลดครับ
ครับอ่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสี่หกนะครับ
ครับ
เราติดตามเราได้ที่ Facebook นะครับ facebook dot com slash lomosonic ครับ หรือ ไอ จี ของเรา lomosonic underscore rock ครับ
ครับ Lomosonic ธรรมดามีคนใช้
ใช้แล้วครับ
เอาคืนมาด้วย
ถ้าถ้าได้ยินคนที่ใช้อยู่ถ้าได้ยินข่าวนี้เรารู้ตัวคุณแล้วนะครับเอามาคืน
เอาคืนมาอย่างนี้ เรารู้ตัวครับ ล้อเล่นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพราะความรัก ที่มันไม่เลือกเวลาเกิด เพราะแพ้ให้เธอในทุกๆสิ่ง เพียงแค่ฉันสบตา เพราะความรัก โอ้เธอที่ทำให้มันเกิด ประมาณนี้ครับพี่ครับ
กูก็นึกว่าจะร้องหน่อยเดียว
<laughs>